เดินทางกลับมาแต่อีสานเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าไปส่ง พี่น้องทางภาคอีสาน มาจ้า มาหักแหนงหน่อไม้กัน ทางนี้ฝนบ่ตกเลยเด้อจ้ะพี่น้องตกแต่แถวบ้านเฮาเนาะนางเนาะ
จ้า
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
เห็นจ้ะ
มาต่ำลงมาลูก สะออนแต่พี่น้องทางบุญทลิกเนาะจ้ะเนาะ กับทางสาวเล็กพาเลาะ เปิ้นฝากเขียดมาให้ได้จ้ะพี่น้อง มันทอดแซ่บแซ่บเขียดก็ได้ แซ่บคักแซ่บแน่ทอดเขียดเลย มาพี่ลูกมา หนึ่งน้อยอ่ะ มาพี่ลูกพี่เธอมาพี่ ตัวนี้เลย ปุ่นนะงามขนาดเลย ไปเอาไว้ก่อน สะอ่อนตั้งพี่น้องทางสาวเล็กเลยหลาย เนาะ กับแถวบุญทลิก แถวอีสานโอ้ยพี่น้องเอ้ย สะลงละสะอ่อน เดี๋ยวไปเก็บน้ำพี่น้องพนเด้ทางภาคอีสาน ไปน้องไปเอาทุกคนไปเลย เอาเลยนะลูก ไปเอาทั้งปุ๊บ โอ้ตัวนี้กำลังออก โอ้หมดไปเอาทั้งปุ๊บ ยาวมัดเห็นแล้วไหม เอาไปเอาทั้งหมด โอ้งามขนาดเลย เห็นไหมลูก
เห็นจ้า
มาเถอะมา โอ้อวบขนาดเลยตัวนี้ อ่ะไปเอาทั้งพ้นบันนี้ลูกไป ไปเอาตัวพี่ลูก มาเธอมาลูกมาพี่ นี่ เห็นไหมอ่ะ
เห็นจ้า
หักเอาหลายๆลูก ตัวสั่นก็ยังกำลังออกก็ยังปุ๊บเอามาปุ๊บลูก งามๆไป แหนงบ่ค่อยหลายหน่อบ่ค่อยหลายฝนบ่ถึกเด้อจ้ะพี่น้องทางนี้หั่นเนาะ มาเถอะมาลูก ตึกนะ มาเอาตัวพี่เห็น อวบขนาดเลย ไป ก็ได้หลายอยู่เด้เนาะน้องเชียวเนาะ ยังมีอีก ไป ไป เอาตะพุมาเลย โอ้ อวบเนาะน้องเนาะ มาพี่ เห็นไหมลูก
นี่จ้า
เอาไป เอาตะพุมาเลย เอาตะพุลงมาเลย โอ้โห อื้อหือ มา เห็นไหมลูก
เห็นจ้ะ
มา มาใกล้ๆ มาเลย ห่างแล้งเทแล้งบ้าเด้อจ้ะพี่น้อง ทางภาคใต้นะคะ บ่ได้คือทางภาคอีสานเด้ เพิ่นยังได้เก็บเห็ดเก็บหอนอยู่ ขึ้นไปเบิ่งเขาจ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี่ ก็ได้พอจะแกงนี่แหละ แต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งจ้ะ ไป ไปพ้อกันน้องเที่ยวไป รอบนี้ออกบ่หลาย เพราะว่าหน้าแล้งไง แล้งแท้แล้งว่า เฮ้ย ทางนี้ฝน
คือกันค่ะ
ถ้ามาสั้นก็เห็ดเขายังมีออกเลยเนี่ย แล้งไม่น่าแล้งหลาย ฝนบ่ตกเด้อทางนี้
แล้งสุดละ แล้งคือกัน
ไป ท่าช้างบ่เฮ้ย แล้งเหมือนกัน แฮงบ่ตกเลยแม่นบ่ของโต
บ่ตกเลย
ของเฮานี่ตก ตกอยู่ก็ตกบ่ ทางเขายังมีบ่ตกได้ ถ้าเขายังมีตก แฮงออกหลายเห็ดเฮาอะ อันนี้ออกบ่ใช่หลายเห็ด โอ้ย ปีนี้ แต่ว่ายามออกไปบ่ทันหมู่ เฮ็ดงานบัดทีนี้
บ่มีน้ำมีในเลย
อยู่พุ่น
สระ เออ สระจนแห้ง
บ่ ปกติได้ปลาหลายเด้เนาะ
ต้มใส่ เอาไปต้ม ต้มผักกาดก็แซ่บ
แต่หน่อไม้ค่ะบอก ต้มกินกระเจียวเอาตรงกลาง ต้มมะเขือ หากินยากแล้วว่าแหนงหน่อไม้ก็ได้หน้าแล้ง แล้งเทแรงว่า ตั้งแต่บรรดา แล้วรอบหลายๆปีมานี่มีปีนี้ละแล้งเทแล้งว่า
ปีนี้แรงอีหลี
อืม
แรงอีหลีปีนี้
แม่น ปกติเนี่ยหัน เฮ็ดทางของท่อมหันได้เก็บเลยเด้ แต่ปีนี้บ่ได้เก็บเลยเฮ็ด
บ้านเฮาก็ยังออกเลยเนาะเฮ็ด
เอา
แต่บ่ดำเอามา
ฝนตกไง ทางภาคใต้นี่ก็ตกอยู่แต่ว่าตกบ่ทั่วฟ้าตกบ่ทั่วถ้ามื้อสั้นทางเขา ยิ่งมีค่ะตกหลายแห้งสิออกหลายเฮ็ดอ่ะ
มันมีหน่อไม้ไผ่บ้านนำบ่หน่อไม้ไผ่บ้านบ่
บ่หน่อไม้ไผ่กิมซุง ไม่หน่อไม้ไผ่บ้านหน่อไม้ไผ่กิมซุงหน่อไม้สามฤดู หรือหน่อไม้ไผ่หวานเฮ็ดได้กินตลอดปีเลยหน่อไม้ค่ะ
สวยๆงามๆ
แกงแซ่บที่ตอกหน่อไม้เนาะ เอามาแกงหน่อไม้แกงเฮ็ดเนี่ยโอ้บ่มีเบื่อ กินได้ตลอด
ของแซ่บของอีสานบ้านเฮา กับไข่มดแดง ไข่มดแดงกับพริกแกงใส่ผักหวาน
โอ้ มีดบ่ค่อยเข้า ปอกยากเด้อ อันนี้ คือแหนงน้อยเนาะ จ้า แหนงงามๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า เนี่ย สวยงามมากเลย ออนซอนเนี่ยนะเฮ้ย นานๆจะได้กินเนาะ แกงหน่อไม้เนาะ
แกงเที่ยง
จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมกับสาวรุ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้า ที่บ่ปะบ่ถิ่มสาวรุ่งเนาะจ้าเนาะ กับบ่าวต้อม ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า